สวัสดีพี่น้องชาวแมะเสราะกราวทุกท่านนะคะ ก็นานมากแล้วนะคะที่ไม่ได้อัปเดตเรื่องบ้านนะคะ คลิปล่าสุดก็คือสั่งอิฐมวลเบามา 700 ก้อน ก็คือไม่พอนะคะ ต้องสั่งเพิ่มอีก 60 ก้อนนะคะ รอบนอกก็ใช้อิฐมวลเบารอบในก็ใช้อิฐบล็อกไปนะคะ เป็นการประหยัดไปในตัวนะคะ ก็บ้านก็จะรกๆในช่วงที่ทำก่อสร้างแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายทำนะคะ อีกอย่างก็ ช่วงเขาทำงานเขาก็เปิดเพลงฟังกันมันก็ไม่อยากรบกวนเขานะคะพอเปิดเพลงไว้ก็ติดลิขสิทธิ์ค่ะ ต้องมานั่งแยกเสียงออกแน่นอนค่ะ ติดลิขสิทธิ์ รอบนี้ก็วงกบประตูหน้าต่างก็มาเรียบร้อย วงกบหน้าประตูนะคะ ก็เลือกบานใหญ่พิเศษสำหรับห้องคุณตาและอาแมะนะ ไม่เอา วงกบประตูห้องนอนประตูห้องน้ำก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ปูนสำหรับฉาบก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เพิ่งจะคลิปนี้เพิ่งจะได้ลงมือฉาบ
โอ้โหฉีดสิฉีด
1-2 วันนะคะเพราะรอพี่ชายมาจากกรุงเทพนะคะมาเดินเรื่องระบบไฟไว้ให้ก่อนนะคะ ก่อนจะฉาบปิดนะคะ ก็ทำกันแค่2 คน 3 คนก็จะช้า นะคะดูช้าไปเลยงานก็ติดธุระกันด้วยอะไรด้วยไปงานแต่งงานอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะ พี่ชายคนโตก็เพิ่งมาเดินระบบไฟไว้ให้เมื่อวันเสาร์อาทิตย์นี้เองนะคะ ที่ผ่านมานี่เอง ก็ ตั้งแต่ผู้รับเหมารับงานจบไปก็ทำกันเองนะคะ ก็คือไม่ได้จ้าง ใครมาทำนะคะทำกันเองพี่น้องจ้างพี่น้องกันเอง ก็มาร์กจุดไฟจุดปลั๊กไว้ให้นะคะ ให้พี่ชายมาเดินว่าตรงไหนมั่งที่เราจะให้ทำปลั๊กทำไฟอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาร์กไว้ให้เขาให้เรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วก็อาจจะมีการซื้อ สายไฟมาจากกรุงเทพนะคะ เพื่อการประหยัดเพราะพี่ชายเป็นช่างไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ อันไหนที่ถูกกว่าและประหยัดกว่าดีกว่า เราก็เลือกที่นั่นนะคะ พี่น้องจะได้ประหยัด ค่าทำบ้านไปในตัวในรอบนี้นะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าช่วงนี้อยู่การก่อบล็อกและการฉาบนะคะ เพิ่งฉาบได้1วัน2วันนี้นะคะ ก็ทำกันไปเรื่อยๆนะคะ ติดธุระก็พัก ไม่ติดธุระก็ทำงานกันนะคะ ห้องน้ำก็จะเว้นช่องหน้าต่างให้1บานเลยนะคะ เพิ่มความแสงสว่างในห้องน้ำนะคะ ประหยัดไฟไปในตัวนะคะ ช่องหน้าต่างครัวติดกับสวน ญาติข้างบ้านเนี่ย สอยมะพร้าวน้ำหอมกินได้เลยนะพี่น้อง ทำงานกันไปคุยกันไปเจียวจ้าวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า พี่เคยก็ฉาบฉาบฉาบไปคนละช่องอ่ะ คนละล็อก คลิปนี้ก็มาอัปเดตบ้านนะคะ ว่าถึงไหนแล้วนะคะ ก็เพิ่งอยู่ในช่วงฉาบนะ ค่าใช้จ่ายยังไม่เพิ่มมากจากคลิปที่แล้วสักเท่าไหร่นะคะ จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ